ภาพยนตร์ชุดนี้ได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า มิใช่ประสงค์ให้เป็นภาพยนตร์สารคดีเชิงประวัติศาสตร์ ฉะนั้น ความบางตอนอาจไม่ตรงกับจดหมายเหตุและพงศาวดารบางฉบับ การดัดแปลงทั้งสิ้นมิได้มีจุดมุ่งหมายที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์แห่งสยามประเทศ หากตั้งใจที่จะเชิดชูพระเกียรติคุณแห่งองค์พระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าให้ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลัง
เทพไทย ใหญ่น้อยลอยอยู่บน นภา ข้าขอวันทา ไทยเทวาธิราชประสาท อยู่คุ้มครอง ไทยขอ ชลี อานุภาพวิญญาณไทย นิมิตชนชาติกาศไกล ศรี ศรีอโยธยาไทย ไม่สุดสิ้นคนดี ศรี ศักดิ์ไทยคงไทย ทุกสมัย ไทยเรื่องฤทธิ์เกริกไกร ชัยโย
ที่นี่มันที่ไหนกันนะครับ อยู่ตรงไหนของอยุธยา
ที่นี่ คือเรือนเจ้าพระยาพิชัยชาญฤทธิ์เจ้าค่ะคุณพระ
ผมมาที่นี่ได้ไงกันครับผมจำได้ว่า ผมจำได้ว่าผมเด็ด ดอกแก้วขึ้นมาดม แล้วจำอะไรไม่ได้อีกเลยอะ
ทองหยิบกับลูกจันทร์เป็นคนพาคุณพระเข้ามา เหมือนอย่างที่ คุณพระเคยเข้ามาเจ้าค่ะ
แต่ผมไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับ
แต่คุณพระ จำทองหยิบได้
ผมจำทองหยิบไม่ได้ครับ ผมเพิ่งจะพบทองหยิบเมื่อกี้นี้เอง แล้วทำไมคุณถึงเรียกผมว่าคุณพระ ผมชื่อพิมานเฉยๆครับ
ก็คุณพระมีนามบรรดาศักดิ์ ว่าคุณพระพิมานสถานมงคล มิใช่หรือเจ้าคะ
คงไม่ใช่หรอกครับ คุณหลวงหรือคุณพระน่าจะมีอยู่แค่ในละครทีวีเท่านั้น
มันก็เป็นธรรมดา ที่คุณพระ จะจดจำอะไรไม่ได้เลย เชิญรับกับข้าวก่อนเถิดเจ้าค่ะ บางที รสชาติคาวหวานของกับข้าว อาจจะเตือนให้คุณพระ รำลึกถึงสิ่งที่ผ่านเลยมาก็ได้
ผมไม่เคยเห็นสำรับอาหารไทยงามขนาดนี้มาก่อนเลย
คุณพระเคยเห็นเจ้าค่ะ แต่จดจำไม่ได้เอง
หยุด เจ้าจอมราตรี ไม่ได้พบกันเสียนาน เป็นสุขสบายดีเหรอคะ
หม่อมฉันเป็นสุขสบายดีเพคะ
แล้วนี่ไปไหนมาไหนกันมาล่ะคะ
หม่อมฉันกราบทูลลาองค์สมเด็จพระพันวษากับเรือนไปเสียห้าหกวัน นี่ก็ถึงเวลากลับมาเข้าเฝ้าแล้วเพคะ
ฉันดีใจนะ ที่ได้เจอ ไปได้
ไปได้
ฉันเบาใจ ที่คุณจอมกับบุษบากลับเข้ามาอยู่ซะในวัง ได้ยินพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์รับสั่งว่า ทัพหลวงของพระเจ้าอลองพญาเคลื่อนพลเข้ามาใกล้พระนครเต็มที
เจ้าคุณพี่ฝากให้หม่อมฉันกราบบังคมทูลว่ายังคงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างมิเสื่อมคลายเพคะ และย้ำให้หม่อมฉันกราบบังคมทูลว่าอย่าได้ทรงมีพระวิตกกังวลในการศึกสงครามในครั้งนี้แต่อย่างใด เจ้าคุณพี่จะถวายชีวิตเพื่อปกป้องพระนครอย่างสุดกำลังเพคะ
ฉันภูมิใจในตัวเจ้าคุณพิชัยเสียเหลือเกิน ฉันเกิดมาสมกับเป็นขุนนางนักรบคู่แผ่นดิน บุษบา กลับไปอยู่กับพ่อเจ้าแล้วสบายใจขึ้นมากใช่ไหม
เพคะ
ดีแล้ว นี่ก็ใกล้เวลาฝึกฟ้อนฝึกรำของเจ้าแล้วสินะ ขาดไปเสียหลายวัน ได้ยินคุณท้าวเขาบ่นถึงอยู่ ไปเถอะบุษบา
บุษบารำได้งามเหลือเกิน ฉันอยากรำได้งามเหมือนบุษบาบ้างขุนเท้า
ไม่มีความจำเป็นเลยเพคะที่ทูลกระหม่อมจะทรงรำให้งดงามเยี่ยงนางรำ นางรำต่างหากล่ะเพคะที่มีหน้าที่รำถวายสักการะ
แต่กระนั้น ฉันก็อยากรำให้สวยเหมือนบุษบาอยู่ดี
ทูลกระหม่อมเพคะ ได้เวลาเสด็จออกไปทรงพระอักษรแล้วเพคะ
ฉันไปนะขุนเท้า
เพคะ อาพวกหลอนกลับตำหนักได้
บุษบา บุษบา ฉันมาแอบดูเธอตั้งหลายวันแล้ว แต่เธอไม่มา
ฉันกลับไปอยู่ที่เรือนเจ้าคุณพ่อ เพิ่งกลับมาวันนี้เอง แต่ฉันได้ยินเสียงเธอจากสายลมทุกคืนเลย
ฉันก็ได้ยินเสียงเธอ
เธอรีบกลับไปเถอะพิมาน ถ้าคุณโขลนมาเห็นเธอแล้วก็โทษถึงโบยเลยนะ
ฉันไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม